สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมา บอกวิธีการดูคลิปวิดีโอใน YouTube ครับ ในกรณีที่พูดเร็ว คลิปที่พูดเร็วนะครับ แล้วฟังไม่ทัน มีวิธีหรือเทคนิคมาบอกครับ การดูคลิปวิดีโอใน YouTube สามารถปรับความเร็วได้นะครับ ให้เร็วก็ได้นะครับ ให้ช้าก็ได้นะครับ ในกรณีเจอคลิปที่เร็วก็ให้ทำให้ช้าเพื่อความเข้าใจ ในกรณีเจอคลิปที่พูดช้าก็ให้ทำให้เร็วเพื่อประหยัดเวลาในการดูครับ ก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าครับรูปเฟืองนะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นตรงนี้ความเร็วนะครับ ปกตินะครับ ให้คลิกครับ หลังจากคลิกแล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็จะยิ่งช้าสุดนะครับ ถ้าเร่งความเร็วก็ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองครับ ผมจะลองให้ช้าก่อนนะครับ เอาแบบปกติก่อนแล้วกันนะครับ คลิกครับ
หมุนซ้ายหมุนขวาสายสีเหลืองนี่ก็จะเข้ามาที่ขากลางของมอเตอร์ขากลางของมอเตอร์ก็คือสาย common หรือสายร่วมนั่นเองนะครับแล้วก็จะออกมาทางสายสีน้ำเงินสายสีน้ำเงินก็คือมอเตอร์หมุนซ้ายแล้วก็เข้ามานะครับมันก็จะแรงลงลงมานี่มันก็ที่ขา ที สองมันจะเข้าไว้ที่ขา ที สองนะครับซึ่งก็ไม่สามารถซึ่งยังไม่สามารถทำงานได้ครับเพราะว่ามันยังไม่ครบ
มันจะเร็วเกินไปนะครับ
มันยังไม่ครบสายมันยังไม่ครบวงจรจับสายสีดำ เอ ซี เส้นสายสีดำ เอ ซี เส้นอยู่ตรงไหนครับก็คืออยู่ที่ขาที่หนึ่ง
จากนั้นเราก็คลิกการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือขาที่หนึ่งครับสายสีน้ำเงินจะมาจ่อที่ขาสองทางนี้
จากนั้นก็คลิก
ที หนึ่งกับทีสองจะตัดขาดเป็นฉนวนจะตัดขาดออกจากกันถ้ามีสัญญาณมาจากขาเกตปุ๊บ
ความเร็วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ปิดก่อนครับ จากนั้นเราคลิกการตั้งค่าครับ จากนั้นคลิกที่ความเร็วนะครับ ผมจะลดไปที่ ศูนย์จุดห้า ครับ จากนั้นก็คลิกเล่นนะครับ
ก็จะทำให้ขาที่สองกับที่หนึ่งช็อตกัน แล้วก็ทำให้มัน ทำให้สัญญาณไฟจากขาที่สองลงมาที่ที่หนึ่งได้ทำให้ครบวงจรและหมุนนั่นเอง นี้
ก็จะทำให้การฟังนั้นช้าลงนะครับ และจะทำให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าในกรณีที่เจอคลิปพูดช้า เราก็สามารถตั้งให้เร็วได้ครับ คลิกที่การตั้งค่า คลิกที่ความเร็วนะครับ จากนั้นก็คลิก ไปที่ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ก็เร่งความเร็วเข้าไปนะครับ ผมจะลองที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เร่งความเร็วนะครับ จากนั้นก็คลิกเล่นครับ
เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับมันจะยังไม่มีอะไรนะมันก็จะวิ่งมารอที่สายสมมตินะครับสายสีเหลืองจะไปผ่านขดลวดก่อนเพื่อให้เป็นโหลดครับแล้วก็ข้ามมาสายสีน้ำเงินแล้วก็ข้ามมารอที่ขาที่สองนะครับแต่ตัวที่ตัวใหญ่ที่ติดเองครับได้ทางนะครับมันก็จะไหลมาที่กดที่คนครับจะมีสองคนครับคนก็จะไหลมาที่สายสีแดงสายสีแดงก็จะเข้ามาที่แจ็คสีแดงที่บอร์ดโปรแกรมนะนี่คือบอร์ดควบคุมขึ้นมาครับสายสีแดงก็จะวิ่งเข้ามาทีสองซึ่งเป็นขากลางครับขาหนึ่งขาสองขาสามขาสองก็คือ
อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ ในการจะเร่งความเร็วของคลิปวิดีโอให้เร็วขึ้นในกรณีที่เจอคลิปที่พูดช้า และก็เมื่อเจอคลิปที่พูดเร็วก็ให้ ลดความเร็วนะครับ ในกรณีเจอที่คลิปที่พูดช้านะครับ ก็ให้เร่งความเร็วนะครับ ความเร็วก็จะมี หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า สอง นะครับ ถ้าสองนี่จะเร็วที่สุดครับ ส่วนถ้าเจอคลิปที่พูดเร็ว ก็อยากจะให้มันช้าก็เราก็กดที่ ศูนย์จุดห้า ครับ หรือกดที่ ศูนย์จุดสองห้า ถ้า ศูนย์จุดสองห้า ก็จะเป็นการพูดช้าที่สุดครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ